มาออนไลน์ นี่ตื่นแล้วเนี่ย
ตื่นยังเนี่ย วันนี้ไม่รับมุกอะไรทั้งสิ้นนะคะพี่ออยแบบดูทั้งวันทั้งคืนนะคะ
ก็อย่างนี้แหละเบลอ
เรียน8 โมง ต้องออกจากดอนเมืองกี่โมงอะ
พร้อมยัง เฮ้ยแต่วันแรกไม่ค่อยมีเรียนหรอกส่วนมากอะแนะนำวิชาเดี๋ยวก็
แต่รถติดอ่ะ
แรกรับคอร์ส
ปล่อย
แต่ว่ารถติดอ่ะ
ซิลิบัสไม่
เออเขาซิลิบัส
นี่สอนน้องดีนะคะ
วันแรกไม่
จริงๆนี่คุณ
จริงๆอยากไปบริจาคเลือดอีกอะ
ครบแล้วเหรอ
ถ้าเรานัดกับแฟนคลับไปไหมใครพร้อมจะบริจาคบ้าง
มาไม่ถึงอ่ะ
ต้องบอกพี่ ก่อนล่วงหน้าพี่จะได้นอน <laughs> ให้เพียงพอ
บริจาคอีกแล้วรอบที่แล้วก็เป็นลมไปเลยไม่ไหวอ่ะ
ย้อนหนึ่ง
ลงเมฆเหรอ
ทางนู้นก็นี่ไง
อ่านผิดคนเลย
แล้วคนตัวเล็กด้วยนะ
รู้ทุกอย่างนะ
อ่าหัวแดง
แล้วรู้คู่นี้ไหม ตรง
เดี๋ยวดีอัปเดตใหม่ยังไม่อาจจะยังไม่อัปเดต
ไม่เห็น วันพี่กี้รู้สึกเลยไหม ทำไม
ลองแม่
ว่า พี่กู พูดอะไรบ้าง อะไร เราได้แล้ว
มันได้มาอีกอ่ะเอาป่ะมันเหมือนกันป่ะ แกะดูดิ
มันจะเป็น
เสื้อ
เสื้อสองตัว
เสื้อมันจะขาดอย่างเงี้ยพี่สงสัยจริงเหรอ
ใช่
พี่ใส่ปะ
เปล่าสงสัยเฉยๆ
แล้วก็อัลบั้มเลสแล้วก็โฟโต้บุ๊ก
คือแบบมันเพิ่งส่งมาให้อ่ะ